อัดอั้นมานาน ไอ้หนู มานั่งทำอะไรตรงนี้ เอาไอ้หนู เอ็งมาทำอะไรตรงนี้
น้องนั่งเฉยๆแม่
โอ้ นี่มันแตงไทยเนี่ย มีแต่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย โอ้โห ลูกไหนดีอะ นี้ดีกว่าใหญ่
แม่เอาไปทำอะไร แม่เอาเต็มที่ไหนนะ
อ่ะแล้วแตงพ่อไปไหนเนี่ย หึใครเอาแตงพ่อไป
แม่
แม่เอาไปทำอะไร
แม่เอาไปซ่อน
แม่แอบเอาแตงพ่อไปเนี่ยนะ เหรอ อือหือ แตงพ่อลูกใหญ่ๆนี่นะแม่เอาไปอ่ะ
โอ้ย ค่อยสบายหน่อยอย่างโล่งเลยโอ้ย ทั้งใหญ่ทั้งยาวโอ้ นานๆเจอที ไม่เหมือนของที่บ้านเลยแค่เนี้ยโอ้โห เทียบไซส์ไม่ติดเลย โชคดีนะเนี่ยที่เจอเองไม่งั้นนะโอ้โห อัดอั้นมานาน ทั้งใหญ่ทั้งยาวน่ากินจริงๆ เอ้าแตงของแกเหรอ
เออใช่ หายไปไหนลูกหนึ่ง อ่ะแล้วแกเอาไปทำอะไรมา
จะเอาไปตำไง
แกแตงขึ้นไปทำไมไม่บอกจะไปตำ
ใช้จะเอาไปตำอยากกินตำแตงไง
คนก็ซื้อมาจะตำพอดีเลยแล้วแกจะเอาไปตำทำไม ฮะเอามานี่ เออ ก็ว่าจะเอาไว้ตำลูกใหญ่ๆ อือหือ